สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องวัยรุ่นสายแบกอีกแล้วครับวันนี้ก็จะพาไปซ่อมรถนะครับไปดูกันเลยครับว่าวันนี้เจอปัญหาอะไรครับ สวัสดีครับมาพบกับช่องวัยรุ่นสายแบกกันแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธี ไม่ใช่วิธีครับจะมาบอกว่า โค้ดตัวนี้คือไฟโชว์นะครับตอนนี้ พอจะรู้สาเหตุแล้วครับว่าตัวไหนมันโชว์ไปดูเลยครับว่า ขึ้นโค้ดอะไรครับ เผื่อพี่ๆคนไหนกำลังหาโค้ดตัวนี้อยู่นะครับ ไปดูกันเลยครับว่าขึ้นโค้ดตัวไหน2228นะครับผมโค้ดตัวนี้ จะบอกกันนะครับว่าตัวไหนมันจะเสียนะครับ เผื่อใครๆกำลังอะไรอยู่ ตัวนี้ครับผม หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับมันเสียครับผม ตัวถ้าเชียงกงก็ประมาณ500หรือ400นี่แหละครับผม ไม่รู้ว่าของแท้มันกี่บาทผมก็ไม่รู้ว่าเราเรียกตัวอะไร แต่มันเป็นตัว แรงดันอากาศนะครับผมถ้า search ใน ตามโค้ดที่มันขึ้นนี่นะครับ ถ้าเราจะลบ อันนี้นะครับถ้าเราจะลบ แล้วเดี๋ยวก็หายครับเดี๋ยวก็ขึ้นใหม่ครับ ก็พอรู้ครับว่าตัวไหนมันเสียนะครับ ขึ้นโค้ด228 2 3ตัวแล้วก็8นะครับ ตัวนี้น่าจะเสียครับไม่ว่าน่านะครับเสียจริงๆครับเพราะว่าผมลองดูแล้วครับ ลองว่าจะเอามาเป่ามาล้างก็คงไม่ใช่ครับผม น่าจะเสียจากข้างใน ไปดูกันครับว่าจะเสียบมันจะหายไหม ดับเครื่องแล้วก่อนนะครับ อยู่ไหนเนาะสายมันอยู่ข้างล่าง นี่ครับเจอแล้ว แป๊บนึงนะครับ สายอยู่นี่นะครับปกติมันจะอยู่ตรงนี้พอดีผมเก็บสายไฟใหม่ครับผม ก็เลยทิ้งไว้ข้างหลังนะครับไปดูกันเลยนะครับ ครับก็เสียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขี่ไปเดี๋ยวมันก็โชว์เดี๋ยวมันก็ติดครับก็เลยถอดดูสวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับผม จะมาปิดโค้ดไอ้ตัวที่ว่า2228นะครับ ผม ขี้เกียจไปซื้อครับปิดโค้ดเลยครับ หาโค้ดก่อนครับ2228เดี๋ยวอันดับแรกเราต้องหาโค้ด โชว์นะครับเดี๋ยวก็จะปิดโค้ด นะครับ ขับไปสักพักมันก็จะขึ้นอีกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แก้เรื่องไฟ ที่ว่า โค้ดที่มันโชว์นะครับรถ 2228 ครับผม ถ้าใครเจอปัญหานี้ก็ลอง เอาไปเปลี่ยนดูครับเผื่อจะ ไม่โดนช่างต้มช่างหลอกนะครับขอบคุณมากครับผมฝากกดไลค์กดติดตามช่องวัยรุ่นสายแบกด้วยนะครับผม วันนี้เรียนจะมาบอก ที่บอก วิธี เช็คเบื้องต้นนะครับถ้าใครขึ้นโค้ด2228นี้ให้ไปดูตัวนี้เลยครับเสียแน่นอนครับ เพราะว่าขี่ไปขี่มาก็จะดับก็จะติดนะครับผม ติดติดดับดับนะครับผมเราต้องมีเครื่องสแกนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผมฝากกดไลค์กดติดตามอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับช่องวัยรุ่นสายแบก สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับผม จะมาปิดโค้ดไอ้ตัวที่ว่า2228นะครับ ผม ขี้เกียจไปซื้อครับปิดโค้ดเลยครับ หาโค้ดก่อนครับ2228เดี๋ยวอันดับแรกเราต้องหาโค้ด นี่ครับเจอแล้ว2228 2229นี่ต้องปิดหมดเลยนะครับ ก็จะปิด2ตัวเลย ใส่0นะครับผม เลข1นะครับโอเคครับ นี่ครับปิดโค้ดแล้วครับ ไม่ขึ้นแน่นอน ถ้าซื้อก็ประมาณ400หรือ300 400 500นะครับพี่ ผมเคยถามเชียงกงแล้วครับ มีตัวเดียวเปล่าวะโค้ดหมดแล้วครับมีตัวเดียว ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับผมนี่คือปิดโค้ด2228ครับไม่ถ้าไม่ซื้อใหม่ผมก็จะปิดโค้ดไปเลยครับผม สวัสดีครับ